สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องสังวาลพารวยครับผมมื้อนี้ พาตามจีบสาวลาวต่อครับ พี่น้องครับ เลขติดเลขเด่นเลขเดินดียังเดินดีอยู่ครับต่อเนื่องครับผม งวดเมื่อหันกับเขาที่เก้าครับ งวดนี้ตามต่อครับ ตามจีบสาวลาวครับผม สังวาล โอ้ตัวหนังสืองามแต่นอนนอน <laughs> ครับผม ตัวหนังสือไม่งามขอให้เลขเข้าก็พอครับผม มา วันนี้วันพุธครับ พุธ ที่สิบเอ็ด ลาวพัฒนาครับผม เลขเด่นเลขติดครับผม เดินดีต่อเนื่องครับวันนี้ มีเลขวินมาฝากครับผม บ่มักผมจับให้ก็จับวินครับผม วินวินครับวันนี้ เลขเด่นเลขติดครับเลขติด โอ้ ลายมือกันเด้อ เลขติดบนล่างครับผม ลายมือบ่ค่อยงามครับ ขอให้เลขเข้าก็พอครับผม เลขติด วันนี้ได้ แปด สี่ เจ็ดครับผม เลขวินครับวันนี้ วิน จับวินเอาครับ วิน เลขวินครับผม สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผม จับวินครับ นี่เลวินครับผม จับวินครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ครับผม บนล่างเลยครับ อันนี้เลขวินครับผม งวดแรกครับที่ลงให้ครับ สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับผม จับวินกันเองก็ได้ครับผม อีกใบหนึ่งครับ ลงสองใบเลยครับ ลาวพัฒนาครับ วันนี้วันพุธครับผม บนครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ จับคู่ให้ครับ บน เด่น สี่กับห้าครับผม จับคู่ครับ ห้าสี่ หนึ่งสี่ หกสี่ครับผม เด่นที่สี่ครับโอ้ปากกาหมดแล้ว อ่า มาแล้ว ครับผม ล่างครับผม ล่าง ล่าง เด่น เลขเด่นเลขวิ่งเลขลูดครับ ใครชอบลูดลูดครับผม แปดกับเจ็ด เด่นที่แปดครับ แอดจับคู่ให้ครับ เด่นแปดจับที่แปดครับ สี่แปด สองแปด เจ็ดแปดครับผม บนล่างอย่างละสามคู่ครับ แคปหน้าจอครับผม อันนี้เลขเด่นครับ เลขเด่นแอดเอามาจับคู่ให้ครับแยกบนแยกล่างให้ครับ งวดที่แล้วก็แยกถูกครับผม เก้าบน แต่ล่าง ไม่เข้าครับผมล่างหลุดครับ งวดนี้ก็แยกบนแยกล่างเหมือนงวดที่แล้วครับ แคปหน้าจอครับผม ถ้าไม่ชอบ ตัวที่แอดจับ จับบินตรงนี้ก็ได้ครับนี่ บินมาบนล่างครับผมงวดที่แล้ว ทำไว้แต่ไม่ได้ลงครับงวดนี้ลองดูครับ จับวินกันครับแคปหน้าจอครับผม ขอให้โชคดีครับผมสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม